รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัท เคบีพี อินโนเวชั่น เทคโนโลยี จำกัด
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Star Challenge by BigSport อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ไทยเวฟพาร์คนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะมีกีฬาที่ต้องบอกว่ามันมากนะคะ ให้แขกรับเชิญของเราได้มาแสดงความสามารถกันค่ะ แขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเขาเป็นหนุ่มหล่อเสียงดี แล้วก็ตอนนี้ผันตัวเป็นนักแสดงแล้วนะคะ อยากรู้ว่าเขาเป็นใคร ขอต้อนรับคุณเพทายพลอยมีค่าค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นว่าช่วงนี้ผันตัวไปเล่นละครเลยใช่ไหมคะแล้วเพลงล่ะคะ
ใช่ครับ
ทิ้งไปหรือเปล่า
ก็ช่วงนี้จริงๆก็ยังร้องเพลงตามผับอยู่นะครับร้องกลางคืนนะฮะก็ยัง
อ๋อ ค่ะ
ยังยังไม่ได้ทิ้งไปไหนแต่แค่ไม่ได้ทำเพลงเป็น
อ่า
singer เป็นอะไร
เชื่อว่าแฟนคลับนะคะ คงดูรายการเราเยอะ แฟนคลับของเพนะคะ
โอ้โห
เขาคงคิดถึงอยากให้เพร้องเพลงให้ฟังนิดนึงว่า
อืม
เออเนี่ย เพลงที่เป็นแบบเพลงบ่งบอกถึงตัวเราและติดอ่าแล้วแล้วคนเขาติดหูมากว่าเพลงเนี้ย
บ่งบอกถึงตัวเราด้วย
ถ้าเพร้องเนี่ยต้องอิน อยากให้ร้องให้รายการเราสักท่อนฮุกท่อนหนึ่งได้ไหม
อื
อ่า
มเอาเป็นเอาเป็นเพลงพี่สิงโตก็แล้วกันนะฮะอย่าร้องเพลงตัวเองเลยอายเขาเอ
อ่าจะเอาท่าทางด้วยไหมคะ
อก็ ไม่ต้องครับไม่ต้อง
ท่าทาง เพราะว่าไต้ฝุ่นมารอบที่แล้วเขามีแบบแดนด้วยนะ
โอ้โหผมผมไม่ถนัดแดนซ์ฮะ
เอ อ จริงเหรอคะ
ครับ
อินอย่างเดียวนะ โอเคค่ะ
อ่า
คุณผู้ชม งั้นเดี๋ยวร้องให้ฟังเลยนะคะ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดีคืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ว้าว
อ่ายังพอได้
ละลายละลายกันหมดเลยละลายกันหมดเลยนะคะ ไม่อยากให้ทิ้งอ่ะ
โอ้โห
ร้องเพราะมากจริงๆ
ก็ยังร้องตามผับครับเจอกันได้ตาม
อ่ะ
ตามผับบาร์ทั่วไป
ทั่วไปใช่ไหมคะก็นะคะเป็นที่อุ่นใจแน่นอนสำหรับแฟนคลับนะคะ
อืม
ว่าการแสดงก็ยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะ บทส่วนใหญ่ที่เล่นเนี่ยจะเป็นบท
ตัวร้าย
นิกกี้เองยังแอบแบบว่าถ้าอย่าให้เจอเนอะอย่าให้เจอใช่ไหมนะคะ แล้ววันนี้มาเล่นกีฬาอะไร
wakeboard ครับ
wakeboard ใช่ไหมคะ
ครับ
ทำไมถึงเล่นกีฬานี้
กีฬานี้ก็จะมีความตื่นเต้นนะครับ มีความสนุก
ค่ะ
เพราะว่าผมผมชอบเอ่อการตีลังกา นี่มันจะมีสติ๊กเกอร์อยู่
อ๋อค่ะ
ก็ก็ถือว่าได้ได้ได้เปลี่ยนโลกใหม่ เปลี่ยนมุมมองใหม่ๆ
อืม
จากภาคพื้นดินแล้วก็เป็นมองโลกกลับหัวบ้างอืม
อ๋อแสดงว่าชอบกีฬา extreme ใช่ไหม
ใช่ครับชอบครับ
อืมอะไรที่ผาดโผน
ใช่
เนาะแล้วตอนนี้เล่นไปกี่ปีแล้วคะ
โอ้พี่ก็ร่วมเกือบสิบปีได้แล้วครับ
สิบปีแล้ว
ใช่
แสดงว่าวันนี้จะต้องตีลังการาวรอบประมาณสี่หมื่นรอบนะคะ ลงพื้นน้ำ
รอบ
ใช่ไหมแล้วก็ลงพื้นดินแล้วตีลังกาขึ้นมาอีกทีใช่ไหมคะสำหรับรายการเรา
ใช่ใช่ครับ
<laughs> เพบอกว่าฉันจะกลับบ้านแล้วแหละเพราะว่าถ้าทางภารกิจจะโหดแต่ไม่เป็นไรค่ะ กลับบ้านไม่ทันแล้วนะคะสำหรับวันนี้เรามีภารกิจสำหรับคุณเพแล้วนะคะ เพราะว่ารู้แล้วว่าชอบเล่นกีฬาอะไร
ครับ
งั้นภารกิจวันนี้นะคะ ต้องเป็น wakeboard แน่นอนค่ะ แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไง แล้วก็ต้องเล่นยังไงบ้างนะคะ ช่วงหน้าเจอกันค่ะ
ช่วง Sport News พิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ รอบสุดท้ายที่ประเทศบราซิลเป็นเจ้าภาพได้ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่สนามอารีนาเดเซาเปาลู นครเซาเปาลู เมื่อวันพฤหัสที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีการเปิดอย่างยิ่งใหญ่ การแสดงเน้นไปทางธรรมชาติ โดยมีนักร้องแรปเปอร์ชื่อดัง พิทบูกับเจนนิเฟอร์โลเปส ร่วมร้องเพลง We Are One Ole Ola เพลงประจำฟุตบอลโลกครั้งนี้ ซึ่งการแสดงเปิดการแข่งขันใช้ผู้แสดงหลายร้อยชีวิต โดยคู่แรกเจ้าภาพบราซิล เริ่มเกมเจอกับงานหนัก เมื่อโครเอเชีย พยายามถอยไปตั้งรับเกมอยู่ในแดนตัวเอง แล้วรอจังหวะสวนกลับ จนในนาทีที่ สิบเอ็ด ทีมตาหมากรุกก็ได้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์จนได้ จากจังหวะทำเข้าประตูตัวเองของมาเชโล อย่างไรก็ตามขุนพลแซมบ้ามาปลดล็อกจนได้ เมื่อเนย์มาร์ทะลุฝ่ากองหลังเข้าไปซัดบอลตุงตาข่ายให้ทีมตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ในครึ่งหลังเกมยังคงสูสี โดยบราซิลไม่ได้เปรียบมากนัก แต่มามีจุดเปลี่ยนเมื่อผู้ตัดสินเป่าให้ได้ลูกจุดโทษ และเป็นเนย์มาร์เจ้าเก่าซัดเข้าไปให้ทีมขึ้นนำ สองต่อหนึ่ง ในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ช่วงท้ายเกมในขณะที่โครเอเชียพยายามบุกหวังตีเสมอ บราซิลก็มาได้ประตูปิดกล่องจากจังหวะสวนกลับของออสการ์จิ้มบอลเร็วเข้าไป จบเกมบราซิลชนะ สามต่อหนึ่ง
ปัจจุบันโลกกำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว รายการโทรทัศน์ก็กำลังก้าวเข้าสู่โลกแห่งทีวีดิจิตอลอย่างเต็มรูปแบบ เรามีระบบแพร่ภาพออกอากาศ อุปกรณ์ผลิตรายการโทรทัศน์และภาพยนตร์ ระบบเรียลไทม์กราฟิก ทรี ดี ระบบจัดเก็บและบริหารข้อมูล นอกจากนี้เรายังรับผลิตรายการโทรทัศน์เพื่อป้อนเข้าสู่ทีวีดิจิตอล เราพร้อมที่จะเติบโตและเป็นหนึ่งเดียวกันในยุคทีวีดิจิตอล
สนับสนุนโดยบริษัท เค บี พี อินโนเวชั่น เทคโนโลยี จำกัด
นี่ไงจริงๆนะน่าสนุกมากเลยอ่ะชอบมากเลยอ่ะ
โอ้จริงๆมันสนุกมากครับ
แล้วนี้ถ้าเกิดอยากเล่น เป็นเรื่องเป็นราวเลยเล่นจริงๆเลยอ่ะต้องทำยังไงอ่ะ
อ่าก็เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับคุณอ้ำนะครับเจ้าของบึงไทยเวกปาร์คว่าจริงๆแล้วคนที่จะเริ่มเล่นเนี่ยเริ่มกันยังไงอุปกรณ์มีอะไรแล้วก็
อืม
ไปรู้จักกันว่ากีฬาประเภทเนี้ยสนุกตรงไหน
อุ้ย
อืม
มีความหวังแล้วอ่ะอ้าว คุณผู้ชมมาพอดีเลยคุณผู้ชมคะเพเขาบอกว่าเขาจะพานิกกี้ไปรู้จักเจ้าของนะคะที่นี่เพื่อจะทำให้นิกกี้เนี่ยเล่นกีฬาชนิดนี้ได้
อืม
อยากรู้ไหมคะว่าเราจะเล่นกีฬาเนี้ยเราต้องทำยังไง
ครับ
ตามนิกกี้มาค่ะไป
Wakeboard ถือเป็นกีฬา extreme สุดแนวทางน้ำซึ่งเหมาะกับอากาศร้อนๆอย่างประเทศไทยเป็นที่สุดเลยครับโดยสามารถเล่นได้ทั้งชายและหญิงที่ชื่นชอบความท้าทายแปลกใหม่ขอบอกเลยว่า wakeboard เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คุณไม่ควรพลาดใครอยากจะมาแก้เซ็งเล่นคนเดียวเท่ๆหรือจะยกแก๊ง tag team กันมาก็ไม่มีใครว่านะครับประโยชน์ที่มาพร้อมกับกีฬาแปลกใหม่สุดแนวนี้ก็คือผู้เล่นจะได้ฝึกฝนสมาธิและการทรงตัวซึ่งจะต้องมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงโดยแสดงท่าทางการกระโดดหมุนและตีลังกาในขณะที่เล่นเพราะกีฬาชนิดนี้เขาวัดกันที่ลีลาท่าทางการเล่นบวกกับความคิดสร้างสรรค์ของผู้เล่นล้วนๆ wakeboard จึงเป็นกีฬาที่นิยมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติใครที่ชื่นชอบกีฬา extreme ผาดโผนและสามารถคลายร้อนได้ไปในตัวต้องไม่พลาดกับกีฬาสุดแนวอย่าง wakeboard นะครับ
อุปกรณ์ในการเล่น
ครับ
wakeboard มีอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ถ้าพูดถึง wakeboard นะครับ อุปกรณ์หลักๆสำคัญที่สุดเลยก็คือบอร์ดครับ
อ่า
นี่ฮะ บอร์ดกับบูท
บอร์ดกับบูท
คือลักษณะของ wakeboard นี่จะเป็นบอร์ดแล้วก็มีบูทที่ไขน็อตติดกันเลย
ครับ
เพื่อเวลาสมมติเราทำท่ากระโดดตีลังกากระโดดสูงๆเนี่ยบอร์ดก็จะติดตัวเราไป
อ่า อ่า
ตลอดอันดับที่สองที่สำคัญที่สุดก็คืออุปกรณ์
ขาดไม่ได้
safety ที่สำคัญที่สุดก็คือเสื้อชูชีพ
สำหรับคนว่ายน้ำไม่เป็น
ใช่ครับ เวลา wakeboard เนี่ยมันเป็นกีฬาที่ค่อนข้างผาดโผน
อ่า
ถ้าสมมติบางทีเราตกมาเราจุกเราอะไรเงี้ยเราจะได้ไม่จมน้ำ
มี มีตัว support
ใช่ครับ แล้วก็ลอยน้ำอะไรเงี้ยครับ
ครับ ใช่อันดับที่สาม
หมวกกันน็อกครับ
สำหรับคนที่ชอบเล่นผาดโผนขึ้นอุปกรณ์
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็พูดถึงว่า wakeboard สมัยนี้มันก็จะมีการเล่นอุปกรณ์
ใช่
มากขึ้น พวก ramp พวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นของแข็ง เราก็ต้องมีหมวกกันน็อก
safe
safety ไว้เผื่อเราล้มหัวฟาดอะไรเงี้ยเอ่อมันก็จะมีบอร์ด
ใช่ ใช่
basic ที่สุดเลยที่ทุกคนจะต้องผ่านตัวนี้ให้ได้ก่อนก็คือ kneeboard เอ่อนี่ครับ
อ่า
kneeboard เป็นอุปกรณ์ที่ง่ายที่สุดและเป็น basic ที่สุดคือมาเล่นครั้งแรกเนี่ยต้องโดนตัวนี้แน่นอน
ครับ ใช่ เพื่อให้รู้ถึงแรงเหวี่ยงของสลิงก่อน
ใช่ การทรงตัวบนน้ำเล็กๆน้อยๆใช่
ครับ
นั่งคุกเข่าไปแล้วก็แล้วก็ดึงเชือกไปปล่อยปล่อยหัดเลี้ยวหัดอะไรก่อน
ประมาณนี้
พอเราผ่านตัวนี้ได้เสร็จเราเราก็จะเปลี่ยนเป็นบอร์ดที่ขึ้นมายืน
อ่า
ทีนี้มันก็จะมี choice ให้เราเลือกบางคนก็จะชอบ
ครับ
wakeboard กับบอร์ดชนิดหนึ่ง wakeskate สำหรับคนที่มี basic พื้นฐานการเล่นสเก็ตบอร์ดมาก่อน
ดีแล้ว อ่า
ก็สามารถเล่นตัวนี้ได้ง่าย เพราะว่าการทำท่าอย่างเงี้ยจะเหมือนสเก็ตบอร์ด
ครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณอ้ำมากนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็คำแนะนำดีๆ
ครับ ครับ
อากาศร้อนกันขนาดนี้ วันนี้เราจึงพาหนุ่มเพทายมากระโดดน้ำ เอ้ย มาดับร้อนกับกีฬา wakeboard ที่ไทยเวกพาร์คแห่งนี้ และภารกิจแรกของเราก็คือ แขกรับเชิญจะต้องทำการเลือก choice เพื่อสุ่มเลือกจำนวนของ kicker ramp ที่จะต้องกระโดดให้ได้ในรอบแรก จากนั้นมาปิดภารกิจรอบที่สอง โดยการเอาชนะสุดยอดผู้ท้าชิงมือโปรของเรา โดยโชว์ลีลาการเล่น wakeboard ให้ได้นานที่สุด แต่ทว่าถ้าใครตกน้ำไปซะก่อน ก็ถือว่าแพ้ในรอบนั้นไปในทันทีนะครับ ถ้าทำสำเร็จก็พิชิตภารกิจไปเลย วู้ฮู้
เลือกข้อหนึ่งหรือสองหรือสามคะ
ข้อสามก็เลยครับ
สามนะคะสามตัวช่วยนี้บอกมาว่าให้เล่นสี่ชนิด
อืม
อ่านะคะ
ก็ขึ้นอุปกรณ์สี่ชนิด
ถูกต้องค่ะพร้อมไหม
ได้ครับ
ยากไปเปล่า
ลองดู
ยากไปเปล่า
ไม่ยากหรอก
เห็นปกติเล่นมากกว่านี้อีกนะคะเอ๊งั้นถ้าพร้อมแล้วนะคะไปเลยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เพทายออกตัวแล้วนะคะลองมาดูกันว่าเขาจะทำภารกิจสี่ชนิดสำเร็จหรือเปล่านะคะดูกันหนึ่งแล้วค่ะคุณผู้ชมหนึ่งแล้ว
มาแล้วครับ kicker ramp จุดแรกของหนุ่มเพทาย กระโดดไปได้แบบชิวๆ
รู้สึกว่าจะชิลมากเลยนะคะแล้วก็ง่ายสำหรับเพทายหรือเปล่าไม่รู้นะคะอันที่สองนะคะดูว่าจะผ่านไหม
ผ่านไปจุดที่สองหนุ่มเพทายของเรายังคงทรงตัวเอาไว้ได้ เอ่อ นิกกี้ของเราลุ้นไปหรือเปล่าครับ ระวังจะตกน้ำนะ พี่เป็นห่วง
อันที่สามแล้วนะคะอันที่สามแล้วค่ะ
เอาละครับ กลับมาที่หนุ่มเพทายของเรา โอ้โห มาอย่างรวดเร็วครับ กับลีลาพลิ้วขั้นเทพกับ kicker ramp จุดที่สามเพทายของเรายังคงเร่ง speed มาพร้อมกับลีลาสุดเท่อย่างต่อเนื่อง กระโดดมาติดๆกับ kicker ramp จุดที่สี่
เย้ โหน่าสวย
จบภารกิจที่หนึ่งไปอย่างง่ายดาย
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเพก็ขึ้นมาแล้วนะเก่งมากเลยอ่ะ
เย้
สี่ชนิดเล่นผ่านมาเลยท่าสวยด้วยนะคะ
สบายมาก
สุดยอดเลยนะแสดงว่าฝึกบ่อยใช่ไหม
ก็จริงๆเล่นมานานแล้วนะครับแล้วก็
อ่าฮะ
ช่วงนี้ก็มามาบ่อย
ใช่ไหม
มาซ้อมบ่อย
นะคะถือว่านะคะภารกิจนี้ผ่านค่ะ แต่ว่าภารกิจเราไม่ได้มีแค่ภารกิจเดียวเรามีสองภารกิจส่วนภารกิจสองจะเป็นยังไงช่วงหน้ามาดูกันค่ะ
ปัจจุบันโลกกำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว รายการโทรทัศน์ก็กำลังก้าวเข้าสู่โลกแห่งทีวีดิจิตอลอย่างเต็มรูปแบบ เรามีระบบแพร่ภาพออกอากาศ อุปกรณ์ผลิตรายการโทรทัศน์และภาพยนตร์ ระบบเรียลไทม์กราฟิก ทรี ดี ระบบจัดเก็บและบริหารข้อมูล นอกจากนี้เรายังรับผลิตรายการโทรทัศน์เพื่อป้อนเข้าสู่ทีวีดิจิตอล เราพร้อมที่จะเติบโตและเป็นหนึ่งเดียวกันในยุคทีวีดิจิตอล
สนับสนุนโดยบริษัท เค บี พี อินโนเวชั่น เทคโนโลยี จำกัด
เป็นไงบ้างคะภารกิจแรกสนุกเปล่า
เหนื่อยมากครับ กว่าจะครบได้
เราจะต้องมีภารกิจที่สองค่ะภารกิจที่สองเนี้ยเรามีผู้ท้าชิงค่ะ
จริงๆแล้วเขาไม่ใช่ผู้ท้าชิงผมครับ ผมเป็นผู้ท้าชิงเขาครับ เพราะว่าเขาเป็นโปรครับ
แล้วคิดว่าวันนี้จะยอมปะ
ต้องสู้ครับ ต้องสู้ เพราะว่ารู้จักกันมานาน เป็นเพื่อนกันมานานก็อย่าไปยอมมันครับ
อ่า เดี๋ยวเรามาดูผู้ท้าชิงเลยดีกว่าว่าเป็นใครนะคะขอเชิญพบกับคุณดีดี้อันวาค่ะ สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เพทายโชว์ลีลาขั้นเทพทำภารกิจสำเร็จไปเมื่อเบรกที่แล้ว ขอบอกครับว่าภารกิจที่สองนี้ไม่ง่ายเลย กับมือโปรมากประสบการณ์อย่างคุณดีดี้อันวา
สัมภาษณ์นิดนึงแล้วกันนะคะเล่นกีฬาชนิดนี้นานหรือยังคะ
เริ่มเล่นปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
โอ้โห
อืม
รู้เลยว่าอายุเท่าไหร่
<laughs> ทำไมถึงชอบกีฬาชนิดนี้
มันอิสระดีมันเป็นกีฬาใหม่
ค่ะ
แล้วก็ตอนที่เราเริ่มเล่นมันเป็นกีฬาที่เราเราบุกเบิกกีฬานี้มันก็เลย
อืม
ได้คิดค้นท่าของตัวเองอะไรมันสนุกดี
วันนี้อุปกรณ์เรามีเยอะมากก็เดี๋ยวผมจะเล่นขวาดีดี้จะเล่นซ้ายดีไหม
ค่ะ
อ่ามันจะมี ramp กับ kicker กับ slider
อ่า ค่ะ เราจะทำอะไรกับมันคะ
ขึ้นทุกชิ้นที่ขึ้นได้ภายในหนึ่งรอบ
นี
เออ่
อ่า
ใครตกแพ้
โอเค
แรงหมดก่อนเวลาไม่เป็นไร
เดี๋ยวอย่างนี้ก่อนจะแข่งขอให้นะคะเพพูดอะไรถึงคุณดีดี้นิดหนึ่งว่าเรามีดีอะไร แล้วก็คมนิดนึงนะคะว่าทริปนี้เนี่ยยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วถึงเขาจะเป็นถึงโค้ชทีมชาตินะฮะหรือว่าเป็นโปรมาก่อนเนี่ยผมก็ไม่ยอมแพ้นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วตอนผมหัดเล่นผมก็ให้มันสอนนี่แหละครับ
อ่ะคุณดีดีบ้างนะคะมีอะไรจะพูดถึงเพบ้างคะ
ก็ คนที่ตาย
แม่เปิดฟลอร์มาก็ข่มใส่คู่แข่งก่อนเลยนะครับคุณดีดี้
แค่นี้
เป็นเกียรติของรายการมากเลยนะคะที่นะคะวันนี้นะคะมีการขู่กันด้วยนะคะเอาเป็นว่านะคะตอนนี้นะคะเรานะคะจะต้องให้ทั้งคู่มาแข่งกันแล้วล่ะ
อืม
เอานะคะถึงเวลาแล้วนะคะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปเลยค่ะ
มาลุ้นกันต่อครับว่าหนุ่มเพทายจะสามารถเล่น wakeboard ชนะมือโปรของเราได้หรือไม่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  มีการโยกโชว์ลีลาสลับเล็กน้อย เพทายเปิดตัวกระโดด kicker ramp แรกไปแล้ว ตีโค้งคู่กันมาแบบนิ่งๆยังคงเล่นไปคุยกันไปชิวๆรอบที่สองวนกลับมาแล้วครับฝ่ายคุณดีดี้มีสับขาหลอกเล็กน้อย แต่คุณดีดี้มีเหรอจะปล่อยให้เพทายเท่คนเดียวเอ้าฮึบกระโดดคู่พร้อมกัน แล้วก็กระโดดพร้อมกันอีกสักรอบฮึบยังคงทรงตัวเอาไว้ได้และก่อนจะปิดโค้งในรอบที่สองกระโดดคู่ติดกันสามครั้งแบบไม่มีพลาด ตีคู่กันไปแบบติดๆดูเดือดกันจริงๆเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดคู่นี้ และแลมทางฝั่งนี้ทั้งคู่ก็กระโดดเก็บเรียบเลยครับ เข้าสู่รอบที่สาม คุณพระและฮึบ เพทายตีลังกากระโดด kicker ramp ว่าฮ่า แต่พลาดท่าตกน้ำไปอย่างน่าเสียดายครับ ฝั่งคุณดีดี้ถึงกับสะใจยังคงเล่นน้ำต่อไปแบบไม่สนใจใครปล่อยเพทายว่ายน้ำกลับคนเดียว bye bye ฮือ
ตอนนี้นะคะเราก็มาสรุปภารกิจภายในวันนี้ดีกว่านะคะก็นะคะภารกิจแรก คุณเพทำผ่าน
เย่
แต่ภารกิจหลักแพ้ไปซะนั่นเลยเนาะเห็นว่าเต็มที่แล้วไม่พลาดตรงไหนเห็นว่า ก็ตั้งหลักดีแล้วนะไหนบอกหน่อยซิว่าไปพลาดตรงไหน
ชั่วโมงบินสู้ไม่ได้ครับ
จะมา
ใช่เขาเขาเล่นมายืนนานยาวนานกว่าผมเยอะ
ต้องบอก อ๋อกระดูกเบอร์ใหญ่กว่า
ก็ดูเบอร์ใหญ่กว่า
นะคะและคราวหน้าจะมาล้มแชมป์ไหม
ไม่กลัวอยู่แล้วครับเดี๋ยวไปซุ่มซ้อมก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาล้มดีดีอันวาอีกที
อ่า เอาละค่ะตอนนี้ก็ถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะต้องขอขอบคุณนะคะคุณเพมากค่ะ
ขอบคุณคร
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ทางบ้านที่อยากจะมาร่วมเล่นเกมกับเรานะคะ ง่ายมากค่ะ แค่ส่งชื่อนามสกุลรูปถ่ายกีฬาที่ถนัดและเบอร์โทรมาที่ Gmail ข้างล่างนี้นะคะ แล้วเราจะคัดคุณมานะคะ เพื่อร่วมเล่นเกมกับเรา เพื่อพิสูจน์ว่าคุณมีความสามารถสูงสุดทางการกีฬามากแค่ไหน แล้วมาดูกันว่าคุณกับนิกกี้ใครจะเจ๋งกว่ากัน
กิจกรรมมาแวว รายการ Star Challenge by BigSport ร่วมกับไทยเวกพาร์คจัดกิจกรรมดีๆสำหรับผู้ชมท่านใดที่อยากมาลองเล่น wakeboard ที่ไทยเวกพาร์คแห่งนี้ เรามีรางวัลบัตรเล่นฟรีตลอดวันมาแจกจำนวน สาม ใบ ติดตามและร่วมกิจกรรมได้ที่ Facebook รายการนะจ๊ะ
สุดท้ายนี้นะคะ ฝากรายการ Star Challenge by BigSport ด้วยนะคะ ติดตามกันคราวหน้าราตรีสวัสดิ์ค่ะ
I kill 'em with the high heels on. I kill 'em with the high heels on. I kill 'em with the high heels on. I kill 'em with the high heels on.
รู้ตัวว่าตัวเองชอบดนตรีตั้งแต่เมื่อไหร่คะ เรามากันที่นี่เนี่ย เราจะมาทำอะไรกัน
เร็วเร็วนี้เลยค่ะ
ครับก็ขอฝากรายการ Star Challenge by BigSport ด้วยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบกีฬานะครับ ชอบการออกกำลังกายนะครับ อย่าลืมดูรายการนี้นะครับ แล้วก็อยากฝากไว้นะครับว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบกีฬาประเภท Adventure สนุกสนานตีลังกาผาดโผนอะไรแบบนี้นะฮะ ก็อย่าลืมมาลองกับ wakeboard นะครับ cable ski นะ ที่นี่ไทยเวกพาร์คนะครับ มาร่วมสนุกกันครับ Star Challenge by BigSport